โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับคลิปนี้ผมก็มากับปืนทอมสันนะครับวันนี้จะมาลองลุยมัมมี่กันอยู่ในด่านโกดังอาวุธอาเดนนะครับผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมถ่ายต่อเลยนะครับคลิปนี้เป็นปืนทอมสันนะฮะ จัดไปครับเห็นเขาบอกว่ามันสู้มัมมี่ไหวปืนนี้ก็ลองดูนะครับว่ามันจะไหวไหมนะครับผมโอเค ตอนนี้ไม่มีใครเป็นมัมมี่นะครับเล่นในท่อโอ้โหนัวแน่นอนงานเนี้ย กล้วยทอด แล้วนี่คือแบบเล่นแบบไม่มี skin นะครับทุกคน อืม พอดีตัวนี้มันไม่มี skin นะครับแต่ว่าก็แรงเหมือนกันนะนะครับกดนั่งไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาวะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนระวังถือปืนไว้เลย ผมเอาว่าผมวางเป้ารอเลยครับ โอ้ยเหี้ย <laughs> ยิงก่อนอะไม่รู้ว่าตัวจริงตัวปลอมอะผมยิงก่อน โอ้ยเรามีแชมเปี้ยนอยู่ติดกันทั้งสองกระบอกเลยครับ กลัวอะไรอะ แตกสวย ถอยให้ได้แค่นี้นะ นั่นนั่นนั่นตัวปลอมตัวปลอม อัดมันอัดมัน ยิงครับยิงครับยิงครับ โดนอะไรวะเนี่ยอย่าถอยนะเพื่อนได้แค่นี้นะเพื่อน งั้นผมจะโดนดูดนะครับทุกคน เอาดิ เอาดิแตกสวยเฮ้ยมาอีกแล้ว แตก มาดิแตกอีกหนึ่งครับผมอุ้ยทอมสันมันยิงรัวๆเลยเว้ย เอาเรื่องนะคลิปนี้เอาเรื่องนะบอมหมูคือไม่ไหวแล้วคลิปที่แล้วครับแม่งหนักจริงครับเก็บเข้ากลุไปเลยนะครับบอมก็บอกนั้นอะ อุ้ยชิบหายละ กูโดนล็อก โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเป็นขโยงเลยเชี่ย โอเค อยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบนยังไม่ตายแต่ก็เกือบตายแล้วไม่ไหวแล้วอย่าล็อกกู โอ้ย มาดิ มาขึ้นมามาขึ้นมาทีนะ มา ตาย ตายเถอะ โอ้ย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 โดนล็อก โอ้โหเอาเถอะพี่ถ้าไม่จะมาเยอะขนาดนี้ถ้าสัตว์ <laughs> อ่าสำหรับใครงง skill มัมมี่ก็ลองไปย้อนดูคลิปที่ผมอธิบาย skill มัมมี่ไปได้นะครับ แต่ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะดูกันหมดแล้วแหละนะครับอืม มัมมี่เดี๋ยวนี้มันมีอัพใหม่นะก็จะมีหลาย skill นะครับที่ถ้าคนไม่ได้ติดตามผมก็จะงงๆนะครับว่าเอ้ยทำไมผมย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยอะไรอย่างงี้นะครับเออประมาณนั้นนะครับผม ตอนนี้ผมเป็นมัมมี่ ปึ๊บ โอ้โห โอเคแตกหนึ่งนะครับ จะไปครับผม ก็ไหนก็นี่เข้าหลังเข้าหลังเลยครับเข้าหลังเลย แล้ววิ่งเข้าไปเพื่อน วิ่งเข้าไป รีเลือดขึ้นมา รีเลือดขึ้นมา รีเลือดขึ้นมารีเลือดขึ้นมาโอ้เอาหลังเข้าอีก หลังในหลัง นี่เลยครับอ่ะผมวิ่งยัดเลยครับ ปึ๊บ เออเรียบร้อยครับแตกครับ สวย ไปกันต่อเพื่อน นี่เอาตัวนี้มาเลยตัวฮิวเลือดเนี่ยนะครับบอกเลยอย่างโกง แตกหนึ่งแตกสอง แตกสามสวยครับหมดแล้วนะครับโอ้โห ลองเล่นบนตึกดูนะครับผมคิดว่ามันน่าจะยิงตรงบันไดทางขึ้นได้อยู่ เดี๋ยวขอคัดคนด้วย ขอคัดคนด้วยครับขอคัดคนด้วยนะ เป็นดัมมี่นี่ผมไม่เรียงไว้แน่นอนนะผมบอกเลย เป็นว่าเป็นว่าเป็นเปล่าเป็นเปล่า โอ้ยข้างล่างเป็นแน่นอน มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยโอ้โห ตามมาติดๆเลยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อุ้ย โอ้โหมีสัตว์เลี้ยงช่วย โอ้ย โอ้โหสัตว์มึงเอาเข้าไป เยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ มาดิ มาดิ โอเคครับ แม่งเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับดีนะผมมี skill กันมันไม่ตบอะนะครับ แม่งผมตุย แต่อีกหนึ่ง ไปเพื่อนขึ้นเลย ให้ไวเลยครับให้ไวเลย ช่วยกัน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  เออแตกไปสวยครับ มาแล้วล่องหนมาละ แตกสวยครับ สัตว์เลี้ยงมัมมี่แม่งโหดว่ะ สวย ไม้ตัวหนึ่งสวยครับ จัดไป ไอตัวนี้แม่งน่าโกง ตัวนี้มันขึ้นมาได้ครับมันขึ้นมาชาร์จได้ครับเพราะมันมีรีเลือดนะครับ เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วสวย เฮ้ยมาตัวนึง ไหนแล้ววะ ล่วงแล้วมั้ง โอเค โอเคมีตัวนึงครับ ล่องหนล่องหน อุ้ยไปไหนแล้ววะเหี้ยหายยัง ล่วงไปแล้วมั้ง โอเค งงครับหายไปเฉยเลยเมื่อกี้ อันนี้คนหรือมัมมี่ครับขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวช่วยกัน แตก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวจัดให้ จะได้แบบต้นทบดอก มาดิ ทำอะไรครับพี่ ทำอะไรครับพี่ทำอะไรครับพี่ อย่าให้ผมได้ตั้งหลักครับผมเอาหมดอ่ะ อันนี้มัมมี่ปลอมตัวมา มาดิเราเน้นที่หัวเนี่ยครับเน้นที่หัวก็ตุย เรียบร้อย จัดแบบทบต้นทบดอก บอกเลยมึง วางเคมอแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บไป มา อย่างมันก็ดันมาครับ อย่างมันก็ดันมา ไม่ไม่ตุยวะ เฮ้ย โอ้โห ไปแล้วเฮียไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ไล่อยู่ไม่ไล่ ปึ๊บเข้าท่อน ตอนนี้วิ่งเข้าท่อ ปึ๊บ โอเค จัดไปครับ ยิงรัวๆอัดขาท่อวิ่งขึ้นมาน้อง โอ้โห เกือบตุย ถอยก่อน โอเค มาดิ โอ้ย เออโอ้ยแม่งจะรอดอยู่แล้วรอดเหรอวะเอ้ยมนุษย์ชนะเอ้ยชนะเพราะผมเว้ยทุกคน มนุษย์ชนะเพราะผมวินนึงโดนตบแบบว่าช่วงวิสุดท้ายพอดีก็เลยมนุษย์ชนะไปนะครับ ผมก็ยัง ยื้อให้มนุษย์ชนะได้ว่ะก็ว่าทอมสันแม่งของจริงว่ะทุกคน แม่งแรงมากชอบชอบชอบ นะครับโดนใจวัยวัยรุ่นแหละนะครับปืนนี้ นี่แหละปืน meta เออปืนตัวนี้มันคือปืน meta นะผมว่า ลองเล่นมาคือรู้เลยครับว่ามันใช้ได้อะโกงอะนะครับ ไม่หรอวะ อุ้ยชิบหายละ โอ้โหกูล่วง โอ้นี่มัมมี่เหมือนกันเหรอ หมดแล้วพี่หมดตึกหมดแล้วครับพี่ ฮึบ ไป เดี๋ยวเราไปตบในท่อนต่อนะครับ ฮึบ เย่ โอ้โห ตบในท่อนต่อ มาเอาตัวนี้มานะครับ ถึงแล้ววะ ผมล็อกแล้ว ปึ๊บ โอเค โอเคสวยตบหลังมันสวย <laughs> เฮ้ยมันมีใหม่ไม่โคตรโกงอ่ะผมบอกเลยนะไม่โกงจัดนะครับอืมมา เล่นข้างบนนี้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าไปได้ว่ะข้างบนเนี่ยบนตึกเนี่ย เล่นได้เล่นได้ มีบ้างข้างบน หวังว่าไม่มีใครเป็นนะข้างบนโอเคข้างบนไม่มีใครเป็นนะครับ มาทีนี้แล้วก็ยืนกันยาวๆนะครับบอกเลย มามาขึ้นมาขึ้นมาครับ เป็นมนุษย์ก็ขึ้นมาได้เลย เป็นดัมมี่เราไม่ต้อนรับนะครับผมขอวางขี้หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคสวยครับ อัดเลยอัดเลย เจ็บมากนะ อุ้ยกูร่วงชิบหายละ มาดิ เพื่อนช่วยยิงหน่อยครับ ชิบหายยิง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 โอ้โห งานงอก งานงอก โอเคตุย มาดิตุยอีกหนึ่ง โอเคหัวแม่งก็ปามาอีกระเบิด โอเค เอาให้ตุยครับผมสวยครับ เออ มา ชิบหาย ปึ๊บ ไปนู่นเลยมึงโอ้โหเหี้ยเยอะมากมัมมี่อ่ะ ไปโดนล็อกโดนล็อกโอ้ย โอ้โห จะเยอะขนาดเดียวนะถ้ามึงจะเยอะขนาดเดียวน้องกูยอมก็ได้ครับด่านไหนที่คนมันโหดมั้งครับเนี่ย ใครที่ตามเมตาก็ลองลองบอกหน่อยแล้วกันนะครับนี่ผมเป็นมัมมี่ด้วย หวานเจี๊ยบโมเยล ปุ๊บ แตกหนึ่งสวย กลับมาฝั่งไหน ฝั่งนี้ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมึง เต้นแป๊บนึง ตรงนี้มีคนนะครับเราจะเอาในท่อก่อนนะครับ ไว้ อือสวยตบไปเพื่อนสวยมันล่วงมาแล้ว ล่วงมาแล้วล่วงมาแล้วไล่เลยไล่เลย ไล่เลยครับ อย่าให้มันรอดนะผม มาดิ มาดิกระสุนเยอะหรอมึงกระสุนเยอะหรอมึงมัมมี่กูเยอะกว่า โอ้โหตบไม่โดน สวยครับ <laughs> มันตึกมีปะ ไม่ยิงผมจากไหนอะ อ๋ออันนี้มนุษย์ด้วยกันเอ้ยมีมัมมี่ด้วยกันมันปลอมตัวนึกว่ามนุษย์นะครับ โอเคมาตึกตอนนี้เคลียร์แล้ว จัดไปครับทุกคน ไล่ตบมันให้หมดห้องนะครับ กองทัพมัมมี่เรา นี่ไงตัวท้าย เรียบร้อยโอ้โห มัมมี่เนี่ยชนะได้ตอนนี้ ถ้าคนโหดได้เป็นนะ ไปผมขึ้นเลยครับ มานัวข้างบนทีเดียวมา นี่มันจบๆครับผมที่รุ่นเรา เลยครับ ปึ๊บ โอ้ย มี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 ข้างล่างมีข้างล่างมี โอ้โหแม่งมากันรัวๆเลยนะ ไปชิบหาย มาอีกปะเนี่ยเล็งทางขึ้นแล้วกันนะครับ โหมาดิครับ มาทุกคนไปกันต่อครับเมื่อกี้ของมาส่งนะครับ <laughs> ไปไปเอาต่อต่อต่อ วิ จิบหายแล้วไง จิบหายแล้วไง จูไปก่อน โอ้โห แม่งเยอะจัดเยอะจัดอย่างนี้โดดดิครับรอเลยอ่ะ โอ้ยแม่งมาเป็นขโยง มาเป็นขโยง เก็บกระสุนกัน มาแล้วครับมาแล้วครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับกองทัพมัมมี่ หายโอ้ มายังไงวะเนี่ยเฮียเนี่ย อ่ารีให้รีให้รีให้ไปครับไปครับผมรีเลือดให้ครับผมรีเลือดให้ครับ อืม ตายไหม ไม่ตายด้วยหรอ ดีในท่อเหลือสองตัวไม่รอดหรอก เหลือตัวท้ายครับ เรียบร้อยครับผม โอเค ก็สำหรับปืนทอมสันนะครับก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยิงมัมมี่แรงครับผมว่าปัจจุบันก็เป็นปืนที่โหดที่สุดในโหมดมัมมี่นะนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ